อ่านะครับ ให้ทุกคนเจออันนี้ครับ ฟีเจอร์ใหม่นะครับ ปุ่มบล็อกบัญชีลูกค้านะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเป็นฟีเจอร์ที่หลาย ๆ คนเนี่ยรอคอยใช่ไหมอ่านะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่ามีเนี่ยอ่ะวันนี้เดี๋ยวมารู้พร้อมกันนะฮะ
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
เดี๋ยวไปเริ่มกันแล้วละกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีหลายเรื่องมากที่อยากจะพูดคุยกันเนาะนะครับ เรื่องแรกไปเรื่องนี้กันเลยกันละกันนะครับ นี่ครับปุ๊บอ่านะครับ ให้ทุกคนเจออันนี้ครับ ฟีเจอร์ใหม่นะครับ ปุ่มบล็อกบัญชีลูกค้านะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเป็นฟีเจอร์ที่หลาย ๆ คนเนี่ยรอคอยใช่ไหมอ่านะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่ามีเนี่ยอ่ะวันนี้เดี๋ยวมารู้พร้อมกันนะ เดี๋ยวมันเรามารู้พร้อมกันนะครับ ว่ามันมีปุ่มนี้ขึ้นมาแล้วอ่านะครับ ปุ่มบล็อกปุ่มบล็อกบัญชีลูกค้า <laughs> เออนะครับ ตอนนี้ต้องต้องมา คิดกันก่อนว่าเราจะบล็อกใครบล็อกด้วยสาเหตุอะไรนะครับ อันดับแรกเนี่ยการบล็อกเนี่ยนะครับ หลักๆเนี่ยเขาบอกว่าคุณควรจะบล็อกบัญชีลูกค้าที่หนึ่งก่อกวนใช้คำหยาบคายนะครับสองสั่งของแล้วไม่รับนะครับสามชอบมีปัญหาเช่นเหมือนแบบเป็นมิจฉาชีพอะไรประมาณนี้อันนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะบล็อกได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการบล็อกกันนิดนึงละกันเนาะในส่วนของการบล็อกบัญชีลูกค้านะครับ ซึ่งมีปุ่มนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเข้าไปที่ นะครับคอมพิวเตอร์ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากทาง Lazada University นะครับขอบคุณข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็มีแหละนะครับ แต่ว่าเขาก็มีการสอนอยู่นะเออใครก็เข้าไปดูก็ได้ แต่ว่าผมก็ไปนำออกมาเพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในการเผยแพร่ปุ่มบล็อกบัญชีลูกค้านะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ ตัว คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เครื่อง พี ซี หรือโน้ตบุ๊กก็ได้ แล้วก็มาที่ด้านล่างสุดนะครับ จะมีฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมานะครับว่าบล็อกนะครับเขียนว่าบล็อกลูกค้าเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะฮะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เรากดเข้าไปเนี่ยนะครับ นี่ครับ ระบบเขาจะให้เราพามานะครับ ว่ามาเลือกนะครับ ว่าเราจะบล็อกด้วยสาเหตุอะไรนะครับ ก็ให้เราใส่ข้อมูลลงไปโดยหลักๆเนี่ยเราอย่างน้อยๆเนี่ยคุณต้องมีเลขคำสั่งซื้อก่อนนะครับ เลขคำสั่งซื้อนะครับ เลขคำสั่งซื้อว่า ลูกค้าที่เราจะบล็อกเนี่ย คำสั่งซื้ออะไรแล้วด้วยสาเหตุอะไร ซึ่งทาง Lazada เขาก็จะมีการ recheck ตรวจสอบอีกทีว่ามันตรงกับที่เราเรา ร้องเรียนไปหรือเปล่านะครับ เช่น บล็อกจากสาเหตุว่าใช้คำหยาบคายนะครับ ไม่สุภาพเลยนะครับ หรือว่าเป็นการใช้คำนะครับ เรียกว่าอะไรไม่ไม่ไม่มีที่อยู่ติดต่อได้นะนะครับ สั่งซื้อแต่ไม่ค่อยรับสินค้าอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถเลือกเหตุผลได้แล้วก็กดปุ่มบล็อกไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเรากดปุ่มบล็อกเรียบร้อยนะอ่าเมื่อเรากดปุ่มบล็อกเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยรายการข้อมูลการบล็อกเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ที่ ในฟีเจอร์นี้เลยว่าผู้ซื้อที่เราบล็อกเนี่ยชื่ออะไรนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะว่ามันบล็อกเฉพาะ Account ถ้าผู้ซื้อคนเดิมเขาไปเปิด Account อื่นแล้วเขามาซื้อเขาก็ซื้อได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะเออต้องบอกไว้ก่อนนะครับอ่ะคราวนี้สมมุติว่าถ้าอยากจะปลดบล็อกก็เข้ามานะครับที่รายชื่อผู้ซื้อคนนั้นแล้วก็กดปลดบล็อกได้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มบล็อกลูกค้านะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ